กลุ่มนี้แบบว่า สวยมากเลยอ่ะ เก็บไปด้วย อุ้ย สวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในป่าเห็ดอีกแล้วค่ะ มาดูเห็ดดำแล้วก็เห็ดเหลืองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ได้เยอะหรือเปล่า แต่มาเจอเห็ดเหลืองนี่เป็นทางเข้าป่านะคะ มาเจอเห็ดเหลือง อู้ยดู เล็กเหลือเกิน เอาดีไหมเนี่ยเอาไปเถอะเนาะ กระจึงหนึ่ง แล้วก็ จุ๊บตรงนี้หน่อยหนึ่ง เกือบมองไม่เห็นแล้วค่ะ นี่ใบไม้มันบัง ก็สวยอยู่นะคะเนี่ยดอกนี้ โอเคได้อยู่ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะเพื่อนๆอยู่บนหัวเรา อืม โอเคอยู่ แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอก โอเคได้สามดอกแล้ว โอ้ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ดอกเล็กเหลือเกิน อุ้ยสองดอกค่ะ นี่อีกสองดอกเล็กเก็บไปด้วย มาเจอเห็ดเหลืองอยู่กลุ่มหนึ่งดอกกำลังงามๆเลยจ้า เก็บไปด้วยนี่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ ตรงนี้เห็ด ผึ้งหวานนะคะ เสียชีวิตไปแล้วค่ะ นี่เราจะเก็บเห็ดเหลือง กลุ่มนี้โอเคอยู่ ดีนะครับฝนตกถ้าฝนบ่ตกนี้ จะบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่าเมื่อคืน อาทิตย์ที่แล้วฝนตกดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้มันเข้าไปเกิดตรงหญ้ามอสค่ะ ในยังดอกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว โอเคได้อยู่ แล้วก็มีด้านหน้าอีกหน่อยนึง มันจะมีแบบดอกเล็กๆด้วยแต่เราจะเลือกแต่เก็บแต่ดอกโตๆเนาะ เล็กๆเอาไว้ก่อน ถ้ายังไม่มีคนมาเก็บก็ แล้วไป เราก็ค่อยมาเก็บอีกที แต่ถ้ามีคนมาเก็บก่อนก็ ไม่เป็นไร มีอีกไหม โอ้โหเห็ด trattkantarell เยอะมากเลยค่ะนี่ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่อ่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวรออีกหน่อยดีกว่า โอ้เยอะอยู่ค่ะทางนู้นก็เยอะ อืมเพียบเลย กำลังเกิดเลยดูสิ เพียบเลย อุ้ยแต่ไปเก็บเห็ดเหลืองตรงนู้น เห็นอยู่หนึ่งดอกละ trattkantarell เอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่า มันยังเล็กจัด อีกประมาณสองถึงสามอาทิตย์ค่ะ มันจะโตขึ้นเยอะเลย นี่ แต่เราเอาเห็ดเหลือง ได้อยู่ เลือกแต่ดอกใหญ่ๆก็แล้วกันเนาะ รออีกหน่อยดีกว่า รออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน กลุ่มนี้แบบว่า สวยมากเลยอ่ะ เก็บไปด้วย เราจะเลือกแต่ดอกที่มัน โตเยอะๆเนาะเล็กๆยังไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เอาฝั่งนี้ เก็บไปเที่ยวที่แล้วเห็ดเหลืองแล้วก็เห็ด trattkantarell ให้พี่ชายพ่อบ้านไปหมดเลยค่ะ เป็นโรค ชอบเก็บเห็ดแต่ไม่ชอบกินเห็ดเท่าไหร่ เห็ดเหลืองเห็ดอะไรพวกนี้ถ้าไปกับเพื่อนก็คือให้เพื่อนหมดเลย ให้แม่ยาแดให้เพื่อนบ้านแดสารพัดจะให้อะค่ะ แต่เห็ดพวกนี้เยอะขนาดนี้เราจะอบแล้วก็จะเอากลับไทยค่ะเห็ดพวก trattkantarell เนี่ย เพราะว่ามันเยอะ แบบว่าเล็กๆเพียบเลย แต่เรายังไม่เอาเนาะเราจะเลือกแต่ใหญ่ๆ โอ้ยดอกนี้สองดอกนี้สวยมากเลยอะ นี่ค่ะมันจะเลยเล็กๆแบบนี้ แต่ยังไม่เอาเนาะ โอเค โอ้ยอยู่ด้านบนอีก ต้องเดินดีๆเลยเนี่ยกลัวเหยียบลูก ดอกเล็กๆโอ้ย นี่ เกือบจะผ่านแล้ว เห็ดเหลืองนี่ฝนตกแล้วเขาก็ออกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเห็ดเหลืองเขา ทนค่ะ ทนหนาวแต่ว่าบ่ทนแรง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ตอนเช้าตอนเช้าๆนี่อากาศเริ่มหนาวแล้ว ประมาณ แปดเก้า องศาแล้วค่ะช่วงเช้า โอ้ยนี่เล็กๆ ดูค่ะเพื่อน โอ้ยดอกใหญ่มากเลย มองเห็นไหมเนี่ย อือหือ เหมือนจะเน่าเลยดูสิ เห็ดหนังไก่ เมื่อมีคนเก็บค่ะ เมื่อมีคนมาเก็บแล้วเขาก็โยนทิ้งไว้ดูเพื่อน ได้อยู่ได้ โอ้ยมาเจอเห็ดเหลืองกลุ่มนี้ กำลังแบบงามเลย ดูสิ นี่ จะเลือกแต่ดอกโตๆ มีอีกสองดอกโอ้ยเห็นอยู่ด้านบนแบบว่า เดี๋ยวเก็บดอกสองดอกนี้ก่อน สวยมากดอกด้านบน โอ้โห งามสุดๆดอกนี้ โอ้โห สุดยอด อุ้ย งามสุดๆเลย นี่ด้วย อืม แล้วก็ดอกนี้ มีซ้ายมืออีกหน่อยนึง สามอุ้ยลายอุ้ยสี่ห้าดอก งาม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  นี่ โอ้ยสองสามดอกนี้ สุด ดอกนี้ไปด้วยดีกว่าเนาะ โอเค สวยมาก เจอเห็ดดำอยู่กลุ่มหนึ่งเก็บไปด้วยดอกเริ่มโตแล้ว กัน ได้ สามสี่ดอก ตะกี้เกือบจะมองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าหญ้าบังแล้วก็ อยู่ใต้หญ้ามอสด้วย ดอกกำลัง เล็กๆแบบนี้เอาไว้ก่อนค่ะ อีกหน่อยนึงแล้ว จะมีเล็กๆเยอะเลย โอ้ยอยู่ซ้ายมือสวยมากเลย เดี๋ยวก่อน อุ้ยลายดอกเลย โอ้ย สวยมาก นี่นี่ โอ้แถวนี้เห็ดเหลืองเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เจอเห็ดหนังไก่กลุ่มเล็กๆ ได้อยู่ได้อยู่ อีกสองดอก โอ้โหตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยพยากรณ์อากาศบอกว่า ช่วงบ่ายฝนจะตก โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องแอ๋วศรี in Sweden อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ